เรื่องที่จะพูดในวันนี้คือการใช้คำว่าถูกให้ถูกต้อง คำว่าถูกมักใช้ในทางที่ไม่ดี ถูกใส่ร้ายป้ายสี เสียชื่อเสียง เขาถูกตบถูกชกจนตกเตียง เขาถูกเหวี่ยงตกบันไดวายชีวี เขาได้รับเชิญให้เข้ารับรางวัล ดูหน้าขันเดินยิ้มย่องหน้าผ่องสี ยังมีอีกหนึ่งคำน่าขำดี คือคำว่าถูกลอตเตอรี่นั้นดีจริง วันนี้นำคำว่าถูกใช้ให้ถูกต้องมาพูดก็เพราะว่ามีหลายคนใช้คำว่าถูกไม่ถูกต้อง คือใช้ปนกันไปหมดไม่ว่าจะเป็นไปในทางที่น่ายินดี หรือที่น่าไม่ไม่น่ายินดีก็ใช้ถูกกันไปหมด โดยปกติแล้วคำว่าถูกนั้นมีความหมายได้หลายนัยยะ ความหมายประการที่หนึ่งถูกแปลว่าไม่แพง เช่นสินค้าทางการเกษตรราคาถูก มีสินค้าราคาถูกมาขายอย่างนี้เป็นต้น คำว่าถูกคือ ไม่ผิด เช่นคำพูดที่ว่าเขาทำได้ถูกต้องแล้ว เธอทำได้ถูกต้องแล้ว อย่างนี้คือถูกที่แปลว่าไม่ผิด ตอนนี้ ประการถัดไปคำว่าถูกนี้เมื่อใช้กับประธานแล้ว ประธานจะเกิดความไม่น่ายินดีไม่น่าพอใจ เช่น ถูกใส่ร้ายป้ายสีเสียชื่อเสียง เขาถูกตบถูกชกจนตกเตียง เขาถูกเหวี่ยงตกบันไดวายชีวี อย่างนี้ผู้ที่ถูกกระทำนั้นไม่เกิดความยินดีหรือไม่น่าพอใจ เราจะไม่ใช้คำว่าถูกไปใช้กับประธานที่เกิดความยินดีพอใจ ต้องเปลี่ยนจากคำว่าถูกไปเป็นคำว่าได้รับเชิญ เช่นเขาได้รับเชิญเข้ารับรางวัล เขาได้รับเชิญไปเป็นวิทยากร อย่างนี้เป็นสิ่งที่น่ายินดีน่าพอใจ จึงต้องเปลี่ยนคำว่าถูกไปใช้คำว่าได้รับเชิญ ใครที่นำคำว่าถูกไปใช้ในทางที่ไม่เสียหายนั่นเป็นการใช้ที่ถูกต้องแล้ว ส่วนคนที่ นำคำว่าถูกไปใช้ในทางที่น่ายินดีพอใจนั้นเป็นการใช้ภาษาที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องระวังการใช้ภาษาให้ถูกต้องด้วย ด้วยความปรารถนาดีจากรองศาสตราจารย์ยนต์ชุ่มจิต ข้าราชการบำนาญ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงจังหวัดราชบุรี